อืมอืมเออ
หนังอีก อุ้ยเต้นออกแล้ว
พี่บอกว่าอยากเห็นกุ้งก่อนนะ นี่ครับ มันตายแล้วครับไม่เป็นไรหรอกพี่
ได้แล้วมันเต้นดึบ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 อยู่
เอาเข้าปากสิ ถ้าของดิบๆนี่ไว้ใจไปๆนะครับ
อ๋อผมไม่กินเนื้อแล้ว
แต่ปลาไม่กินเนื้อแล้วตอนนี้ นะครับบางครั้งเวลาไปไปเนี่ยเขาจะชอบกินดิบนะครับ บางครั้งเวลาไปเที่ยวทะเลอย่างเงี้ยเขาเดินเดินริมทะเลเขาเห็นเต่าอย่างเงี้ยเขาก็ เขาก็เอาเอามีดทะลุเต่าแล้วเขาก็กิน <laughs> ยังไงถึง มันหาบอกเลยว่าว่าได้คักซะ อันนี้แบบไม่เผ็ดนะ นี่ก็คือความฝันของนุกนะครับที่จะมานั่งกินข้าว และบรรยากาศดีแบบนี้กับแฟนสองคนนะครับ
รีบกินให้มันเสร็จรีบกินให้มันเสร็จ
เอ้ยรีบกินให้มันเสร็จเขาไม่ได้ที่จะ พูดด้วยว่าใครแฟนคุณเขาเขาไม่พูดแล้วนะนะครับเพราะเขายอมรับ
อืม
อันนี้เราอยู่พะเยาใช่ไหม
อืม
อากาศดีจริงๆนะ
มูนไปเชียงใหม่อะขึ้นดอยไหม
อยากไปอยู่ครับมีเวลา
ไปตื่นตั้งแต่แปดโมงจ้ะ
บอกใครอ่ะ
ตัวเอง
ตกไหนเข็มน้ำปุก อยากตื่นตื่นแปดโมงไม่ได้หรอกไป เรากว่าจะลงกว่าจะถ่ายรูปเสร็จวันนี้ก็น่าจะตีสองตีสาม
วันนี้เรานอนทั้งวันเลยนะ
หืม
อยู่บนรถวันนี้นอนยาวมากเลย
ขอบคุณคุณจิ๊บครับ ไปเรานอนทั้งวันมันก็ไม่เหมือนนอนอยู่ที่นอนอยู่ดีนอนทั้งรถ ปวดหลังเว้ย เจ็ดร้อยกว่าโลนป่ะ
อืม
เราคงจะได้กลับพร้อมรถแหละ
อืม แต่เราไม่ได้ไปถ่ายจิงเกมโชว์หรอ
นั่นเหรอ ยังวะ
ถามดีๆว่าได้ไปถ่ายไหม
มันจะเหนื่อยมากนะ
ก็ตีกลับมา ชั่วโมงกว่าเอง เอาเรื่องเวลาไปได้ตั้งหกชั่วโมง
แต่ตัวเล่าไปแล้ว
ก็กลับ เอาสิแบบชิวๆกลับมาห้องรีบ
อืม ไหว้หลวงพ่อทันใจด้วยป่ะท่าน
เออ
อยู่ไหน
ไม่รู้
นี่ครับแผล ปวดมากเลย อย่างมันเป็นไงกว่านี้วะ
ตอนที่คุณกินยาแก้อักเสบน่าจะกินยาต่อมทอนซิลอักเสบนั่นแหละ
อะไรนะ
ตอนที่คุณไปกินยาแก้อักเสบคุณน่าจะกินยาต่อมทอนซิลอักเสบ มันก็เลยไม่หาย
บ่ ทำไมคุณไม่มาดูยาให้ผมล่ะ คุณก็ต้องมาดูแลผมนะ
น้องออฟไง
มันไปใส่บูมันนั่นน่ะ
มันอยู่ห้อง
ยาแก้เสียไปเลยอ่านดูอยู่ มันมีคู่กัน กับทอนกับทอมซินอักเสบ อนาบเวทด้วยนี่ กุ้งเต้นนี่มันเป็นผู้ใดเป็นคนกินคนกินที่แรกวะกินแบบบ่สุกนะ
แต่อยู่อุบลอร่อยมากเลย
อืมบ้านนี่
ยัง
กุ้งดิบมันแถลงแผลด้วยว่าสันเรียบร้อยแล้ว จนหมด หมดแล้วพี่ เดี๋ยวบรรเลงเพลงให้คุณฟังนะ กดง่ายนะ ได้หรือยังคะ นี่ของคุณเล่หมดเลยเหรอใช่ไหม โอ้หนุ่มอะคูเล่มีฮอตหนุ่มโคราชป่ะ บ่แมนเลยดิ
น่าจะไม่ใช่แล้ว
อ๋อนี่ไงนี่ไง
มีไม่น่าจับไง
อีมิเนอร์ป่ะ
บี